เติมปั๊บรับเลยตั้งแต่ 1 เพชรเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมนี้ถึง 23 ธันวาก็ถ้าเติม 1 เพชรนะครับผมก็จะได้ skin ลิงนี้ไปเลย ส่วนใครที่เติม 199 ขึ้นไปก็จะได้หมวกตลกสุดแนว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมโซไซเบอร์ สำหรับวันนี้แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของท่าปักธงแต่ว่าท่าปักธงปีนี้เนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ แต่เรามีวิธีนะฮะใช้ท่าปักธงนะครับผมร่วมกับคนอื่นเฮ้ยใช้ท่าปักธงของคนอื่นได้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เอาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ท่าปักธงร่วมกับคนอื่นดีกว่านะครับจริงๆแล้วสามารถใช้ได้ทุกท่าเลยนะครับในเกมเลยไม่ว่าจะเป็น AK มังกรฟ้าสกานะครับผมหรือว่าจะเป็นท่า MP40 ก็ตามนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมีนะฮะ ท่าแบบเข้าร่วมแบบนี้ก่อนท่าเต้นบูย่าอะไรแบบนี้ที่แบบมันเต้นขอเข้าร่วมได้เต้นกันได้เป็นทีมอะประมาณนั้นเลยนะครับนะฮะก็คือนะครับคนที่จะแบ่งนะครับต้องมี ท่านี้นะครับ ส่วนอีกคนนะครับไม่จำเป็นต้องมีท่าอะไรเลยนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับ แค่สามารถเข้าร่วมได้ดูดิไม่มีท่า AK มังกรฟ้านะครับ ไม่มีท่าเลเลเลยนะครับ แต่เราจะใช้ท่าเลของเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนนะครับผมกดท่าเข้าร่วมก่อนนะครับ จากนั้นเราพับหน้าจอนะครับ วิธีการพับหน้าจอประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องปิดไปเลยนะครับ และเมื่อเพื่อนของเรากดท่า AK มังกรฟ้า ให้เรากลับมาจากพับหน้าจอนะครับ แล้วกดเข้าร่วมนะฮะก็จะได้ประมาณนี้ โอ้โหโคตรเท่ ถามว่าท่าปักธงใช้ได้ไหมครับ บอกได้เลยว่าใช้ได้ทุกท่านะครับ ยันท่าปักธงนะครับ ก็คือปักธง2อันกันเลยทีเดียวเนี่ยประมาณนั้น เอาเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ combo ระเบิดโคโน่นะครับ อันดับแรกต้องมีตัววางระเบิดนะครับ หรือว่า skill ตัวระเบิดก่อนนะครับ อันดับที่ 2 มีตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครนี้นะฮะและอีกตัวก็ใช้ตัวละครนี้ก็คือเคลลี่นั่นเองนะครับ combo นะครับ ตรงนี้ต้องมีสัตว์เลี้ยงลิงด้วยนะครับผมนะครับ ถึงจะสมบูรณ์เพราะมันปาระเบิดได้ไกลนะ โอเคครับ วิธีการเล่นนะครับผมปกติแล้วโคโน่ใน patch ใหม่นะครับ จะไม่สามารถปาระเบิดออกจากโคโน่ได้นะครับเห็นไหมถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะปาไม่ได้ใน patch นี้ปาแล้วติดโคโน่เอง แต่เรามีวิธีเกียนๆนะครับ ในการใช้โคโน่นี่แหละ ในการใช้สูตรระเบิดนะครับผมโอเค อันดับแรกเราต้องหาศัตรูให้เจอก่อนนะ วิธีนี้คือต้องหาศัตรูให้เจอก่อน จากนั้นกดระเบิดรอไปเลย กดนับถอยหลังนะครับ เมื่อศัตรูมาเปิดโคโน่และปาไว้ด้านในนะครับ ศัตรูก็ไม่สามารถยิงเราได้เพราะเราออกมาข้างนอกและติดระเบิดนะครับตายนะฮะเอ้ยโคตรเกรียนบอกเลยโอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีที่2กันนะครับสำหรับวิธีที่2นี้ก็เกรียนอีกแล้วเหมือนกันนะครับผมวิธีนี้นะฮะบอกเลยนะครับ ก็ เราต้องหาที่ซ่อนก่อนนะอันดับแรกไม่ใช่ที่ซ่อนดิกำบังนะครับขอเรียกว่ากำบังก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็เราจะใช้กำบังแบบนี้ก่อนนะแล้วต้องหาศัตรูให้เจอก่อนถ้าเราปาธรรมดาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่มีโคโน่เนี่ยเน้นให้มีกำบังนะครับโอเคถ้าปาโดยใช้โคโน่ให้เรายื่นมือขวาออกไปแล้วค่อยปาแบบนี้นะครับนะฮะยื่นมือขวาออกไปนิดเดียวแล้วค่อยปานะครับศัตรูจะยิงเราไม่โดนด้วยและเราจะปาระเบิดได้ด้วยโอ้โห โคตรดี เอาแล้วครับผม นะฮะก็ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้นะฮะกดรอเลยถ้าศัตรูมาเราออกไปนิดนึงปาครับตุ้ม <laughs> โคตรดีนะฮะโอ้โกงมากนะครับสูตรนี้ยังใช้ได้อยู่นะสำหรับโคโน่นะครับในแผ่นปัจจุบันแต่ถ้าเราไม่มี skill โคโน่เราก็ต้องนะฮะหากำบังนะฮะประมาณนี้ เอาแล้วครับผมนอกจากนั้นเนี่ยครับ skill โคโน่ยังคงมีประโยชน์ในเรื่องของการยิงปืนแบบ snap นะครับดูฮะปาโดนช็อตนี้ไม่ตายนะครับแต่ถ้าเราไล่ไปนะครับเขามีปืนกลอยู่ในมือเขายิงเราตายได้นะแต่พี่มีปืนพกเองนะครับเปิดโคโน่ snap นะครับถอยเข้าออกโคโน่แล้วค่อยยิงนะครับเขาจะยิงแบบไม่โดนนะฮะนี่เป็นไงปืนพกฆ่าตายโอ้ ยังฮานะครับแถมได้ปืนกลับมาด้วยนะครับเทียบเลยนะครับคราวนี้หลังจากเราได้ปืนกลับมาเราก็ใช้ปืนนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะใช้ปืนก็แบบว่ารวยเลยอะรวยปืนเลยนะครับ ก็คือถ้าใช้สูตรนี้นี่ในโหมด 4vs4 ไต่แรงนะครับจะประหยัดเงินมากบอกเลยเพราะว่าระเบิดซื้อได้แค่2ลูกแต่ว่าช่วยทีมได้เยอะเนี่ยนะฮะเห็นไหมผมไม่มีกำบังผมก็ต้อง snap นะครับวิ่งเข้าวิ่งออกเห็นไหมโอ้โหปาแบบได้ damage เต็มๆมันต้องวิ่งหนีอะ วิ่งแล้วเราก็ค่อยซ้ำนะครับผมปืนพกก็ได้คือปืนพกก็ชนะแล้วถ้าเขาโดนระเบิดนะฮะก็ยังคงเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ แม้ GM ปรับมาแล้วนะครับ combo นี้โหดอยู่นะ ในโหมด 4vs4 นี่ระเบิดแค่2ลูกก็พอแล้วนะครับแล้วค่อยเก็บจากศพเพื่อนหรือว่าศพศัตรูก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเหลือคนเดียวแบบนี้แล้วปาโล่งๆเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับสูตรนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับใครที่เล่นโครโน่นะฮะ อย่างเกี้ยนบอกเลยนะฮะ เอาแล้วครับสำหรับวันนี้มีอัปเดตใหม่มานะครับซึ่งท่าจิ้มนิ้วคอบล่ามาด้วยนะครับผมรอบนี้นะฮะ ใครที่ไม่มีท่านี้อยู่นะครับก็มาสุ่มได้นะครับ ของเลนนี่คือท่าคอบบ้าเลยนะแต่วันนี้เดี๋ยวพี่โก้มีสูตรสุ่มนะครับให้ชุดใหม่ออกมานะครับเดี๋ยวเราจะลองนะครับผม หลายๆวิธีให้ดูนะครับสูตรในการสุ่มตอนที่พี่โก้สุ่มนะจะไม่เปลืองเพชร ลองแบบ3ก่อนนะฮะ2 3 5ดูก่อนนะครับเราอยากกด1และ10อย่างเดียวนะฮะนี่ครับรอบนี้นี่จะมีชุดมาประมาณนี้ก็คือสามารถแลกได้นั่นแหละนะครับแต่จะดีกว่าไหมถ้าเรากดสุ่มออกเลยโดยไม่ต้องแลกนะฮะโอเคมาครับ ถ้าเรากด4 5บ้างเอา5นะครับ5นี่จะคนจะสุ่มเยอะ1 5 10สุ่มเยอะแต่ถ้าลอง11ดูครับ11ออกไหมนี่ไงเห็นไหม ตามสูตรที่พี่โก้บอกนะครับก็คือเลือกตัวเลขที่ คนสุ่มไม่เยอะนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังไม่ถูกใช้ไปเยอะ เอาง่ายๆนะครับตามหลักการแล้วนะฮะนะฮะเดี๋ยวลองใช้6ดูบ้าง6เลขคู่ออกไหมไม่ออกนะครับถ้าเป็นเลขคู่ไม่ออกเราไปเล่นเลขคี่เลยแล้วกันนะฮะเอา7 7 3ครั้งไป7ออกมา1ชิ้นครับ2ชิ้นนะฮะ7อีกรอบนะครับผมดูว่าทดสอบแบบเต็มๆมาเลยเห็นเปล่า7อีกรอบก็ยังออกนะอันไหนมันออกมันก็ออกอ่ะนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนน้องๆมีวิธีการสุ่มอย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้ด้วยนะครับอีกทีแล้วกัน7 confirm นะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับวิธีการสุ่มก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับผมหากน้องๆนะครับผมชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โก้กันด้วยและที่สำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe หรือปุ่มติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับน้องๆ